เสกเครื่องสำอาง เสกตะกรุดเงิน เสกตะกรุดทอง เสกตะกรุดนาค เสกตะกรุดสาลิกาลิ้นทอง กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รับฟังและรับชม Thi Channel นะครับ วันนี้ Thi Channel ได้นำพระคาถาสั้นๆ ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท 4 คำสั้นๆเท่านั้น แต่พุทธคุณแรง คาถาบทนี้รวมพลังแห่งเมตตามหานิยม เป็นพระคาถาเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกบทหนึ่งของหลวงปู่ แม้จะเป็นเพียงบทสั้นๆ ก็มีความลึกล้ำและความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่อย่างมาก เพราะว่ามีผู้คนนำไปใช้แล้วได้ผลดีสมใจอย่างที่คิด คำว่าสนธิก็หมายถึงการรวมเอามา การเข้าด้วยกัน การรวมเอามา การเข้าด้วยกัน เป็นการรวมพลังความมีเสน่ห์ มีเมตตา และเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปที่พบเห็น เพื่อเป็นการส่งเสริมและการปฏิบัติในทางที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดีงาม หลักการบริกรรมพระคาถาบทนี้ ให้ท่านเสกลงไปที่ตะกรุดเงิน ตะกรุดทอง ตะกรุดนาค หรือตะกรุดทองแดง ทองเหลืองก็ได้ทั้งสิ้น หรือจะเอาไปปลุกเสกเป็นตะกรุดดอกจิ๋วที่เรียกกันว่า ตะกรุดสาลิกาลิ้นทองก็ได้ นอกจากนี้แล้ว เอาไปปลุกเสกลงในเครื่องสำอาง ก็ได้เช่นกันนะครับ บริกรรมคาถา 9 จบหรือ 9 คาบนะครับ เพื่อความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นมา เอาไปใช้ประโยชน์ทางสิริมงคล เป็นผลดีแก่ตนเอง ผูกมิตรไมตรี เอาไว้ด้วยเมตมนต์คาถาอย่างมั่นคง ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว บริกรรมคาถาดังนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 งะ ยะ นะ มะ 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 งะ ยะ นะ มะ